โอเค เราจะไป ลุยในนรกกันอีกรอบ ครั้งแรกที่ไปลุยนั่น เหมือนไปสำรวจมากกว่า เอ่อซิลทัสกับฟาจูน เอ่อโอเคเอามาเหอะ ไม่น่าเป็นไร เอ่อ ไปดีกับไปตัวหานี่ เฮ้ อยู่สายด้านบนดีกว่า เออสวัสดีพิกแมน ซอมบี้พิกแมน อันนี้ไม่เป็นไร ปลอดภัยอยู่แล้ว นี่ Feather Falling จริงๆหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเวลาเราตกเลยนะ ซิลทัสไม่ค่อยได้ใช้นะ ฟอร์จูนดีกว่า เวลาขุดฟอร์จูนก็จะได้เยอะ เออ ซ่อมทุกอย่าง สุดยอด ทั้งปั๊มเลเวล ทั้งซ่อมของ ถ้าโล่มี mending ด้วยนะ นี่คือสุดยอดเลย ไม่มีอะไรพัง น้ำกินไก่แม่ประนอม หวานไม่มีน้ำตาลแน่นอน อย่าขุดตรงพื้นที่ตัวเองยืนอยู่ ไม่งั้น คุณจะเป็นแบบพี่บูม ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบชึบโอเค ใช้ฟอร์จูนแล้วมันก็จะได้เยอะขึ้น เอะ เยอะขึ้นมากเลยแหละ เอ แร่เนเธอร์ที่มาใหม่ โอ้โอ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 โอ้ โอ้โอ้โอ้ ขุดเลยนะ อืม อืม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 โอ้โห ตัวนั้นเต็มไปหมดเลย เออเออ ไอเสียงเด็กนี่มาอีกแล้ว อ่ากะโห ปากกะโห ปากกะโหเสียงปากกะโหมา ออก สปอนอะไรตอนนี้เนี่ย เสียงมันน่ากลัวมากเลยนะ นี่เรามาอีกทางหนึ่ง โอเครู้แล้วว่ามันอยู่ไหน อาจจะมีการพังลงไปหน่อยละ ทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ทิ้งขยะด้วย อือหือ มันเป็นต้องเนี่ยเป็นโซแซน เราที่ขุดมาใช่ไหมโอเคเอามา ที่ขุด ไอโชเวลเราก็ดันเป็นเมนดิ้งอย่างเดียว อันตราย ตืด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  นี่ อ่าฮะ สมมตินะฮะสมมติ ไม่ได้ละไอโฮมา สมมติอะไรไม่ได้ละ เฮ้ มาดิ มาดิ ทำอะไรไม่ได้หรอก นี่ เรียบร้อยเป็นไงล่ะไอโฮเป็นไงล่ะ ดีนะไม่ยืนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ลงไปด้านล่างหน่อยดีกว่า แต่ก่อนอื่น ไม่เอาสิเจ้าโง่ก็เห็นอยู่ว่าเจอตัวอะไรอยู่ เยี่ยมเลยโฮ thank you ขอบคุณโฮ แต่ว่าตายซะ Time to die.
จะบอกนะว่าอันนี้คือที่นรก
Prepare to die. อัดคลิปอยู่ อย่าพูด โยโยโย นี่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อ่ะ อ้าว ดีนะด้านล่างไม่มีอะไร ไม่รู้ พริกไง เอาไงดีเนี่ย ทำไมมันตีกลับไปไม่ได้แล้วอะ เออ เยี่ยมก็จะตีไปได้ เอ๊ะ มันพอเริ่มเกิดแล้ว หวัดดีจ้ะพิกแมน ฉันรู้ว่าแกไม่ทำอะไรฉันหรอก ถ้าเราไม่ตีมันมันก็จะไม่ทำอะไรเรา ใช่ไหมพิกแมน โอ้โห ไปยืนอยู่ตรงนั้น ค่อยๆกดแล้วก็ เฮ้เฮ้เอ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 ้ อุ้ย เงี้ย ไปเลยละ หลบ เฮ้ หลบแหละ ฮ่าฮ่าฮ่า เยี่ยม พวกหมูอุดอุด หมูอุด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  เงเง กรุณาให้ของคืนด้วยไม่เหรอ ไอเด็กเวรนี่ ยังมาอุดอุดอีก เราจะลงไปด้านล่างกัน เป้าหมายวันนี้คือหาแร่ แล้วแน่นอนเอาแร่มาใส่ที่ขุด เยี่ยม โอ้ทอง ดีนะเดินสำรวจ เขาบอกว่ามันอยู่ระดับด้านล่างเลย อ้อ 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 ว้าว โอ้ ก็ได้ทันทีเลย โอ้ มันหา ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ เราสามารถเอามันไป enchant ได้เพิ่มไหมอะ ถือว่าเป็นทางลง ได้ทางลงแล้ว งั้นก็จะลงไปต่อทีหลัง โอเค เอ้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  เอ้เอ้เอ้ยูยูเข้ามาได้ไงยู คุณไม่ควรที่จะเดินเข้ามาได้นะ ทำอะไรเนี่ย ฮัลโหล น่าจะเข้ามาจากทางเนี่ย พวกเนี้ย ปล่อยมันไป
ไปนะไปช่วยกันเก็บผ้านี่ค่ะ ไปนะ
เราต้อง เออ แป๊บ
ไปช่วยเก็บผ้าอบ
เฮ้ๆ ไม่ทันหรอก ไอ้กาก เราจะเอาแร่นี้ไปเผากัน อ่ะ ตัดไปเลย
Six and a half hours later.
โอเค นี่เราได้มาแล้ว แล้วเราก็ต้องทำโต๊ะของมัน เอ่อ มันทำยังไงนะ แต่เรายังไม่อัปเกรดตอนนี้ก่อน เก็บไว้ก่อน เรายังไม่ได้อัปเกรดแน่นอน ไปแถวๆนี้ เพราะเดี๋ยวเราต้องทำเป็นอันนี้อีก ซึ่งมันก็ใช้เยอะมาก เราก็เลยยังอัปเกรดไม่ได้ แต่เราต้องเตรียมของไว้ก่อน อ่ะ เมื่อกี้เห็นโต๊ะมันอยู่นี่นะ เอ๊ะ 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 โอเค โอเค ว้าย การไปตะลุยนรกครั้งนี้ เสร็จแล้ว เออ แล้วก็กางเกงเนี่ย ได้มาจากการแลกกับ เอ็น พี ซี สามสิบ อามาเล่า ก็ดี เออ โซแซนนี่ เดี๋ยวแน่นอนว่าเราจะต้องเอาไปใช้ทำหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็น อย่างนี้แน่นอน ใครๆเขาก็รู้ว่ามันคืออะไร แล้วก็เวลาเราจะทำอะไรที่มันสูงๆ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้ละ เพราะเดี๋ยวเราจะทำฟาร์ม monster กัน ในอนาคตอันใกล้ แน่นอนไม่นาน ที่นานคือตัดต่อ จริงๆคลิปหลายๆคลิปคืออัดไว้ ประมาณวันหนึ่งอัดประมาณ ประมาณห้าถึงหกตอนเลยนะ แต่ว่าอ้า ไม่เป็นไร ก็คือ วันหนึ่งอัดประมาณห้าถึงหกตอนเลยนะ แต่ปัญหามันอยู่ตอนตัดต่อ ความขี้เกียจที่ไม่สามารถหยุดยั้งได้ ความขี้เกียจทำให้ขี้เกียจตัดต่อก็เลยวันหนึ่งจะออกไปแค่หนึ่งคลิปเท่านั้น ยกเว้นวันนี้ที่จะต้องรอหาฟอร์จูน ตั้งนาน วันหนึ่งอะกว่าจะหาฟอร์จูนเจอ เออตอนที่หก หรือตอนที่เจ็ดหรือตอนที่แปดนี่แหละ คลิปนั้นคือถ่ายวันนี้ แต่ถ่ายจริงๆถ่ายตั้งแต่เมื่อวานนี้ แล้วก็มาถ่ายต่อในวันนี้ เพราะว่ากว่าจะหาฟอร์จูนเจอนานมากเลย ส่วนคลิปที่หกนั่นก็คือถ่ายไว้เป็นสัปดาห์แล้วแหละ ที่ลงไป พอลงคลิปที่หกเสร็จก็คือมาถ่ายคลิปนี้ต่อเลย อ่า เออหรือเราจะเริ่มทำเป็นโครงสร้างฟาร์ม monster วันนี้เลยดีไหมเนี่ย
กินอะไรอร่อยๆกินน้ำเย็นตามมาชื่นใจมากครับ นี่ครับแม่โบราณนะแบบนี้นะจ๊ะกินด้วยกันเลยพี่ บางครอบครัวก็มา ต้องบอกว่าพี่โชเล่เนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์ปลายจวักนะครับทำอาหารแล้วก็เป็นคนที่ต่อสู้ชีวิตด้วยแข้งของตัวเองตั้งแต่เด็กๆจนถึงปัจจุบันนี้นะครับพี่เล่ก็ให้ความสุขกับทุกคนมาแล้วนะครับและตอนนี้ก็ยังมาสร้างสีสันสร้างความสุขและอิ่มท้อง ทุกๆคนที่ดูคลิปที่แล้วบอกเลยว่า เขามีความสุขมาก ผมเข้าไปดูนะในคอมเมนต์หรืออะไรก็แล้วแต่มีให้กำลังใจที่มาตลอดนะพี่โชเล่ และจะขอบคุณแฟนคลับจาก แฟนคลับของพี่เชิญได้เลยนะพี่ ผมอะไรนะ พี่ครับตอนนี้ของพี่ ในใจของพี่ อะไรคือยิ่งใหญ่ที่สุดตอนนี้พี่พูดเลยนะพี่ไม่ได้พูด เอฟ ซี ที่ยิ่งใหญ่มากเลยเพราะว่าถ้าไม่มี เอฟ ซี ที่ไม่ได้มาพี่ไม่ได้กลับมาเป็น
ออกไป ออกไป ไป โอเค เราน่าจะต้องถามอีกนานเลย แน่นอนว่าคลิปนี้ไม่จบแน่นอน ซิลทัศน์นี่มันขุด มันต้องใช้อะไร ใช้ขวานเนาะ เคลียร์ เราไม่ได้ทำบ้านเห็ด เราไม่ได้จะทำบ้านเห็ด เราก็ต้องเคลียร์มันออกไป ตืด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 
มากินฝีมือพี่โชเล่แล้วบอกได้คำเดียวครับว่า อร่อย อร่อยจริงๆพี่น้อง
อืม ต้องดีเลยนะเนี่ยที่เราซื้ออันนี้มาถึงจะแพงไปหน่อยก็เถอะแต่ว่าต้องรีบซื้อ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไป แล้วขี้เกียจหาแล้วด้วย มันทำให้เวลาเราทำงานอะไรที่มันสูงๆเนี่ยตกมาเลือดเราจะได้ไม่ลดเยอะ ทำบ้านเห็ดไว้แถวๆนี้ดีไหม อืม ดีไหมนะ น่าจะดีนั่นเนี่ย ไม่ดีละ เอ๊ะ โน ไม่นะ โอเค น้อยให้ดีหน่อย การเคลียร์พวกนี้มันก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อน เปิดไมค์หรือยังนะ โอเค เปิดแล้ว ไม่ใช่พูดคนเดียวเหมือนคลิปก่อนๆละ จะมีอยู่คลิปหนึ่งที่พูดคนเดียวนะ
กินข้าวเลยเอาไปใส่เวฟให้ ถ้ามันอุ่น
น่าจะต้องไปซ่อมควานแล้วล่ะ เราน่าจะหาฟ้า ที่สปาซอมบี้นะ ทำซอมบี้น้ำไง อืม ขี้เกียจไปให้อาหาร ใช้พวกนี้แหละ แล้วเวลาเลเวลค่าตัวมันซ่อมทั้งหมดเลยนะ ของที่ถือไว้รวมถึงชุดเกราะที่ใส่อยู่ ถึงแบบนี้จะได้ช้า อืม เอ้ย ไปเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ว้า
ใช่ใช่
ฮ่า
ขออนุญาตนะ บ้านบ้านที่ที่นะขออนุญาตนะ
น้องคุณพี่โชเล่แล้วอย่าลืมล้างมือนะพี่โชเล่
กินข้าว นะครับ ตอนนี้ใส่ใส่ใส่
ไม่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  ไม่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  ไม่ เฮ้ สวัสดีเจ้าไก่ อันเนี้ยที่ต้องซ่อมเลย เฮ้ หรือทำฟาร์มปกติก่อนนี้นะ ปกติก่อนดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก่อน เพราะว่าเราก็ได้แร่ในนรกมาแล้วตั้งอันหนึ่ง สองสาม สี่ต้องใช้ตั้งสี่อัน เดี๋ยวเราค่อยไปหาใหม่แล้วกัน โอเค บุย ขอซ่อมของต่อละ